สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เจเอาแต่เจียไปจ้อมนะคะเพราะว่าน้องเจนจะทำของพี่เจพัง ทำเอานี้ออกเลย
ตรงไหน
ตรงนี้ค่ะที่ปั่นค่ะ
ที่ปั่นออก
สองข้างเลย
แล้วที่
นี่ก็ตะกร้าเบี้ยว ตะกร้าไม่มีน็อต ตรงนี้ด้วย
เบาะข้างหลังก็หลุด ตอนนี้ซ่อมแล้ว
ใช่ตอนนี้คนนี้เอาอันนี้ออกให้แล้ว โชว์ด้วยโชว์ขาด โชว์ขาด
พี่เจจะมาขี่รถคันใหม่ให้ดู
ใช่
จะขี่ได้ไหมคะเนี่ยคันสูงจังเลยอ่ะ
ขี่ได้ค่ะเมื่อกี้หนูเมื่อกี้พี่เจนเหยียบได้หรอ
ไปกันเลย
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo.
พี่เจนยังกลัวๆอยู่เลย
วันนี้
แต่ว่าเดี๋ยวพี่เจนจะลองขี่บ่อยๆ เดี๋ยวพี่เจนจะได้ชินกับ รถจักรยานที่มัน สูงกว่าพี่เจนอ่ะ พี่เจนต้องกินนมเยอะๆนะคะ
ค่ะไม่แกขายไม่เจนถึงแล้ว
ไปลุยกัน หนูจะไปทางไหน
แค่นี้ค่ะ ไม่ใช่ไม่เจนเพิ่มฝั่งนี้ พี่อยากจะลอง ไม่ไปเถอะ
เอาขี่แล้ว ขี่ไปให้ถึงฝั่งนู้นเลย ล้มแน่ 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 ไปค่ะ เอาพี่เจนต้องหัดทรงตัวให้ได้แล้วพี่เจนก็ขี่ไปเลยไม่ต้องมาดูแม่หรอกเดี๋ยวแม่จับเอง ขี่ไปเลยค่ะ มาดูพี่เจนหัดขี่จักรยาน เบรกด้วยสิ เบรกหรือยัง อ่ะเลี้ยวมา
แม่ตรงนี้เอาไว้ทำอะไร
สีขาวเอาไว้จับให้คนนั่งซ้อนข้างหลังจับ
ทางนี้ไอ้เจไม่ชอบจับอ่ะ
มา
พี่เจนชอบจับ ตอนพี่เจนค่ะพี่เจน ถ้าอย่างนั้นพี่เจนตก หน้าที่สุดเลย
หน้าทิ่มเลย ต้องมีคันนี้มีที่ให้จับด้วยปะ แม่พร้อมละ พี่เจนพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ไปเลย
เดี๋ยวตรงไหนอย่าตรงนี้เพราะว่า
<laughs> ใช่ค่ะ มา
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo.
เอาทรงตัว
Shoo fly shoo.
ทรงตัว ขี่ไปเลย เดี๋ยวแม่จับเองไป
Skip to my loo, my darling.
ไปถึงแล้วก็หยุดนะ
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh.
เอาเลี้ยวกลับมาค่ะ
Cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
ต้องลงก่อน ขาไม่ถึง คันใหญ่มาก มา เดี๋ยวเข้าป่านะลูก
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
เบรกดีๆ
กดติดตาม
กด Subscribe
subscribe
ใช่ค่ะ
กดแชร์ subscribe ข้างล่าง
เดี๋ยวพี่เจจะไปหัดซ้อมจักรยานต่อก่อนนะคะ ฝากติดตามพี่เจนด้วยนะเด็กๆ
Painted blue. Skip to my loo, my darling.
ขึ้นก่อนแล้วค่อยไปขึ้นก่อน
Off to Texas 2 by 2. Off to Texas 2 by 2.